สะดุดรักหัวใจจอมซนตอนที่สิบ สุขกันเถอะเรา ที่รีสอร์ทบนเกาะของตรีภพ กุลนุชชวนเพื่อนสาวมาพักผ่อนเพื่อรำลึกถึงอดีตตามคำเชิญของคู่หมั้น ค่ำแล้วบรรยากาศภายในงานถูกจัดขึ้นอย่างครึกครื้น มีกองไฟกองใหญ่ถูกจุดให้สว่างไสว มีซุ้มอาหารและเครื่องดื่ม มีฟลอร์สำหรับไว้เต้นรำและให้นักดนตรีบรรเลงเพลง หนุ่มๆสาวๆเริ่มทยอยกันมาที่งาน สาวๆนัดกันสวมชุดกระโปรงสีขาวเป็นผ้าพริ้วสวมใส่กับเสื้อยืดดูเบาสบายสวยน่ารัก เมื่อหนุ่มๆเห็นแล้วมองอย่างตะลึงในความสวยน่ารักสดใสของหวานใจของพวกเขา ฉันละอิจฉานายจังเลย เจ้าภพเอ้ยที่จะได้แต่งงานกับคุณนุชอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว สารวัตรคณิตพูดขณะที่สาวๆกำลังเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะถึงที่พวกเขานั่งอยู่ อิจฉาทำไมวะ ยังตัดใจไม่ได้อีกหรือไง ตรีภพถามพร้อมกับมองไปที่กุลนุช ไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้นี่หึงไม่เข้าท่า ก็อิจฉาที่ความรักของแกลงตัวนะสิ แต่ฉันสิยังไม่ไปถึงไหนเลย สารวัตรคณิตอธิบายพร้อมกับยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นดื่มนายก็เร่งทำคะแนนหน่อยสิวะ ตรีภพบอกเพื่อน เขาโบกมือให้กุลนุชและเพื่อนสาว ของเธอพร้อมกับลุกยืนขึ้นแล้วก็เดินไปรับเธอด้วยตัวเอง วันนี้คุณสวยจังครับ ตรีภพกระซิบบอกกุลนุช ชายหนุ่มโอบเอวหญิงสาวพาเดินมาที่โต๊ะ ขอบคุณค่ะ อายเพื่อนๆหน่อยสิคะ กุลนุชบอกอย่างอายๆที่โดนชายหนุ่มชมต่อหน้าเพื่อนๆ ตามสบายค่ะไม่ต้องเกรงใจ ลีลาดาบอกพร้อมกับยิ้มแล้วเดินล่วงหน้าไปก่อน ไปพวกเราปล่อยให้คู่รักเข้าจูจีกัน เราไปหาอะไรกินทางนู้นดีกว่า ดารณีบอกเพื่อนๆ บ้าพวกเธอนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ กุลนุชพูดไล่หลังเพื่อนสาวที่เดินล่วงหน้าไปที่โต๊ะอาหารก่อนแล้ว คุณนุชครับ คืนนี้อยู่ดูดาวด้วยกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปนอนก่อนล่ะ ชายหนุ่มบอกหญิงสาวแล้วหอมแก้มเธอเบาๆ แน่คุณภพนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เห็นอายเขาค่ะ กุลนุชเอามือลูบแก้มตัวเองเบาๆ แต่ชายหนุ่มก็ยิ่งกอดเธอแน่นขึ้น และโน้มหน้ามาหอมแก้มอีกข้างหนึ่งของเธอ พอได้แล้วค่ะ เราไปรวมกับเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ หญิงสาวบอก เธอรีบดึงมือชายหนุ่มแล้วเดินนำหน้าเขาพาเดินไปหาเพื่อนๆ นุชมาทานหมึกย่างสิเธอ ฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วนะปลาหมึกชิ้นสุดท้ายของเธอโดนยานีมันหยิบเข้าปากไปเฉยเลย ลันติยาบอกกุลนุช แม้ก็ยายนิดยายนุชน่ะมัวแต่ช้านี่นา ฉันก็เลยกินแทนซะเลย ดารณีบอกพร้อมกับตักกุ้งเผาที่จิ้มน้ำจิ้มแล้วเข้าปากเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย โอ้น้ำจิ้มอร่อยมากเลย จี๊ดจ๊าดแซ่บสะใจมากเลย ดารณีบอกเพื่อนๆ จนเพื่อนๆเห็นเธอกินแล้วรู้สึกน้ำลายไหลตาม ทานกันตามสบายนะครับ อาหารทะเลของเราสดๆทั้งนั้นเลย ตีภพบอกสาวๆ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะคะ รัชนกพูดพร้อมกับแกะปูส่วนที่เป็นก้ามจิ้มน้ำจิ้มหยิบเข้าปากพร้อมกับชมว่าน้ำจิ้มอร่อยจริงๆ เหมือนที่ดารณีบอก ในขณะที่สาวๆกำลังสนุกกับการกินอาหารทะเลอยู่นั้น ด้านหนุ่มๆก็คุยกันตามประสา สารวัตรคณิตลอบมองลินลดาบ่อยๆ จนตรีภพต้องแซวว่าให้สาวๆทานอาหารเสร็จแล้วค่อยขอเธอเต้นรำก็ได้ สารวัตรคณิตก็เห็นด้วย ช่วงนี้ที่นี่เรียบร้อยดีไหมวาริศ ตรีภพถามวาริศ เพราะหลังจากที่จัดการกับเสี่ยเสงแล้วดูทุกอย่างก็สงบลง ครับนาย ยังไม่มีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงครับ คนของเรายังคอยจับตาดูอยู่ครับ วาริศบอกผู้เป็นเจ้านายฉันว่าเสี่ยเสงคงไม่กล้ามาวนที่นี่อีกแล้วล่ะ เพราะตั้งแต่ประกันตัวไปก็เห็นเขาเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน สารวัตรคณิตบอก ให้มันแน่เถอะ ฉันน่ะไม่ได้กลัวอะไรหรอก กลัวแต่ว่าคุณนุชจะโดนจับตัวไปอีก ตรีภพพูด อะไรนะครับ นุชเคยโดนจับตัวไปเหรอครับ ชนินถามเสียงดัง ครับ คราวที่แล้วไงครับ ก็ตอนที่ผมถูกยิงนั่นแหละครับ ไม่เห็นนุชเล่าให้ผมฟังเลย ชนินพูดเบาๆคุณชนินไม่ไม่เห็นตอนที่คุณนุชเธอแผลงฤทธิ์ใส่พวกไอ้อันธพาลยังกับแม่เสือสาวไม่กลัวตายเลยสักนิด สารวัตรคณิตเล่าให้ชนินฟังถึงวีรกรรมของหญิงสาว ครับ ตอนสมัยเรียนเธอเป็นนักกีฬาเทควันโดเหรียญทอง ชนินบอกอย่างชื่นชม แววตาสดใสเมื่อนึกถึงอดีต แต่ต้องรีบเก็บอาการนั้นไว้เพราะเกรงใจตรีภพที่จ้องมองเขาอยู่ สาวๆกลุ่มนี้เขารักกันดีนะครับสารวัตรคณิตบอกพร้อมกับมองไปที่กลุ่มสาวๆที่กำลังยกแก้วขึ้นชนกันพร้อมกับหัวเราะเสียงสดใส ครับเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ปีหนึ่ง มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ชนินเล่าให้หนุ่มๆฟัง นักดนตรีบรรเลงเพลงไพเราะ ตรีภพจึงเดินไปหากุลนุชขอเธอเต้นรำ ทำให้เพื่อนๆของเธอร้องกรี๊ดด้วยความอิจฉาตรีภพจูงมือคู่รักออกไปเต้นที่ฟลอร์เต้นรำเป็นคู่แรก ต่อมาก็เป็นชนินกับรันติยา ทำให้สารวัตรคณิตอดใจไม่ไหว จึงรีบไปขอลินลดาออกไปเต้นรำ คุณฉันเต้นรำไม่เก่ง ลินลดาบอกอย่างอายๆ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสอนให้มาสิครับ สารวัตรคณิตบอกพร้อมกับยื่นมือออกไปรับลินลดา เธอวางมือบนมือชายหนุ่มทั้งสองเดินออกไปที่ฟลอร์เต้นรำเป็นคู่สุดท้าย ว่าเหลือเราสองคนที่ยังไม่มีคู่ รัชนกบอกดารณีเพื่อนสาวที่กำลังสนใจขนมที่อยู่บนจาน เออ เธออยากเต้นรำไหมล่ะ เดี๋ยวฉันไปเป็นคู่ให้เธอเอง ดารณีบอกเพื่อนสาว ไม่เอาดีกว่า ฉันเต้นรำไม่เก่งหรอก นั่งดูเพื่อนๆดีกว่าสนุกกว่าเยอะ ฉันก็ว่างั้นแหละ หาอะไรกินสนุกกว่าเยอะ ว่าแล้วสองสาวก็หัวเราะชอบใจ ชี้ไปดูคู่นู้นคู่นี้ หลังจากงานเลี้ยงเลิกแล้วเพื่อนสาวของกุลนุชก็ขอตัวไปพักผ่อน ทุกคนบอกว่าคืนนี้สนุกมาก ตรีภพบอกว่าพรุ่งนี้จะพาสาวๆไปดำน้ำดูปะการัง สารวัตรคณิตอิดออดเล็กน้อยเพราะเขายังอยากคุยกับลินลดาต่อ แต่หญิงสาวบอกว่าง่วงนอนแล้ว ยังคงเหลือแต่กุลนุชกับตรีภพทั้งสองมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ชายหาดเพื่อดูดาวกัน คุณนุชครับ เห็นดาวดวงนั้นไหมครับ ตรีภพชี้บนท้องฟ้า ไหนคะดวงไหนเหรอคะ นั่นไงครับ ดวงที่โตที่สุดไงครับ นุชว่าเราดูพระจันทร์ง่ายกว่าไหมคะ ดวงโตกว่าด้วยสวยกว่าด้วยค่ะ กุลนุชบอกพร้อมกับเอามือลูบ แขนตัวเองเพราะอากาศเริ่มเย็น ลมทะเลพัดแรงตรีภพมองเห็นรีบถอดเสื้อนอกของเขาออกมาห่มให้หญิงสาว หนาวเหรอครับ มาผมกอดคุณดีกว่า คุณจะได้อุ่น ตรีภพพูดพร้อมกับโอบกอดหญิงสาวแนบเข้ากับอกพร้อมกับเอนตัวลงนอนไปกับเก้าอี้ เขาจูบที่ศีรษะ ของหญิงสาวเบาๆ กุลนุช กอดตอบอย่างรู้สึกอบอุ่น ทั้งสองนอนกอดกันดูดาวอย่างมีความสุข หลังจากที่ไปเที่ยว ภูเก็ตมารันติยาก็โทรมาเล่าให้กุลนุชฟังว่าลินลดาตกลงคบหากับสารวัตรคณิตอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะสารวัตรคณิตแอบตามไปส่งที่บ้านเข้าไปแนะนำตัวเองกับคุณพ่อคุณแม่ของลินลดา ตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ของเธอก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะท่านหมายมั่นจะให้ลินลดาได้แต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจ ไม่ใช่ข้าราชการ แต่คุณแม่บอกว่าลองให้ลินลดาลองคบกับคนที่เธอเลือกดูก่อน คุณพ่อจึงยอมอย่างไม่ค่อยพอใจนัก คุณภพคะรู้หรือยังคะว่าสารวัตรคณิตขอยายรินเป็นแฟนแล้วนะคะ กุลนุชเล่าให้ชายหนุ่มฟังขณะนั่งทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จริงเหรอครับ อย่างนี้ต้องโทรไปยินดีกับเจ้าคณิตมันสักหน่อยแล้ว ตรีภพบอกกับหญิงสาวพร้อมกับยิ้มที่มุมปาก ขณะนั้นเอง คุณภพคะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณ มลตีเดินเข้ามาทักทายเสียงใส เธอทำเป็นมองไม่เห็นกุลนุชที่นั่งอยู่ด้วย สวัสดีครับคุณมลตีเชิญนั่งด้วยกันก่อนสิครับ ตรีภพเชิญตามมารยาทอ๋อ คุณเลขาก็มาด้วยเหรอคะ ขอโทษที่ฉันมองไม่เห็นคุณนะคะ มลตีหันมาทางกุลนุช ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือ กุลนุชพูดเสียงเรียบ เดี๋ยวมลตีจะส่งการ์ดไปเชิญให้คุณไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดคุณพ่อของมลตีนะคะ อาทิตย์หน้านี้แล้วล่ะค่ะ คุณกุลนุชไปด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวมลตีขอตัวก่อนนะคะ แค่มาทักทายเฉยๆ ลาก่อนค่ะ มลตีพูดพร้อมกับโน้มใบหน้าเข้ามาหาตรีภพใกล้ๆ ก่อนจะเหยียดยิ้มใส่กุลนุชแล้วเดินออกไป เราไปงานนี้ด้วยกันนะครับคุณนุช ห้ามเบี้ยวผม ห้ามเบี้ยวผมนะครับ ชายหนุ่มบอกพร้อมกับมองหญิงสาวผู้เป็นที่รักของเขา คุณมลตีคงอยากให้คุณไปคนเดียวมั้งคะ กุลนุชบอกพร้อมกับยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ไม่เอานะครับ ก็ผมอ่ะอยากพาคู่มั่นออกงานนี้ครับ นะครับ เราไปด้วยกันนะ ตรีภพอ้อนกุลนุชจนใจอ่อน เธอต้องระวังยายมาลตีให้ดีๆนะ ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนอีก รันติยาบอกเพื่อนสาวขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ที่บ้านของกุลนุช รันติยาแวะมาหาเธอหลังจากทำธุระเสร็จแล้ว และก็เป็นวันหยุดของกุลนุชด้วย แล้วนี่พี่ชนินไปไหนล่ะ ไม่เห็นมาด้วยกัน กุลนุชถามหาชายหนุ่ม อ๋อ ฉันไม่ได้บอกว่าจะมาหาเธอ และพี่เขาก็เข้าไปดูงานที่บริษัท แหมขยันกันทั้งคู่เลยนะจ๊ะ คงถูกใจป๊าป๊ามาม่าของเธอละสิ กุลนุชแซวเพื่อนสาว เออเออก็งั้นๆแหละไม่เห็นท่านพูดอะไรมีแต่บอกให้ดูๆกันไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนฉันว่าท่านพูดถูกนะค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบเหมือนฉันกับคุณภพ แล้วนี่พ่อเทพบุตรสุดหล่อของเธอล่ะไม่มาเหรอจ้าวันนี้ลันติยาถามถึงตีภพมาเดี๋ยวเย็นๆก็มานัดกับคุณพ่อไว้แล้วว่าจะมาดูไม้ดัดที่เขาเอามาให้คุณพ่อเมื่อคราวที่แล้วคู่นี้น่ะถ้าดูไม้ด้วยกันแล้วชอบลืมคนรอบข้างอยู่เรื่อยเลยคุณนุชเล่าให้ลันติยาฟังถึงตีภพกับคุณพ่อของเธอ แหมแกอิจฉาแม้กระทั่งคุณพ่อเลยนะลันติยาแซวเพื่อนสาว ค่ำมากแล้วรถคันหรูของตีภพมาจอดที่หน้าบ้านของกุลนุชเพื่อมารับเธอไปงานเลี้ยงวันเกิดคุณพ่อของมาลาตีตีภพเดินไปรับหญิงสาวเมื่อเขาเห็นกุลนุชในชุดราตรียาวสีฟ้าดูสวยงามเขาตะลึงในความสง่างามของเธอวันนี้คุณนุชสวยจังเลยนะคะผมชักไม่อยากให้ใครมองคุณซะแล้วสิตีภพกระซิบข้างหูของหญิงสาวพร้อมกับแอบจูบที่แก้มของเธอเบาๆจนเธอต้องเอามือตีแขนเขาเบาๆเป็นการปราม ไม่ทันแล้วค่ะ นุชพร้อมที่จะไปงานกับคุณแล้วค่ะกุลนุชยิ้มน้อยๆที่มุมปากชายหนุ่มเดินโอบเอวหญิงสาวไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ เมื่อมาถึงที่จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของท่านรัฐมนตรีบัญชาคุณพ่อของมาลาตีกุลนุชรู้สึกประหม่าเพราะงานใหญ่โตหรูหรามากขณะเดินเข้ามาในงานมีสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอคงเป็นเพราะเธอเดินมากับตรีภพนั่นเองชายหนุ่มจับมือหญิงสาวบีบเบาๆเป็นการให้กำลังใจพลันมาลาตีก็เดินนวยนาดออกมาต้อนรับเธอมาในชุดราตรีเกาะอกสีแดงเพลิงสวยสง่างามมาก คุณภพมาแล้วเหรอคะเชิญทางนี้เลยค่ะคุณพ่ออยู่ทางนี้ค่ะมาลาตีทักทายพร้อมกับฉวยโอกาสเข้าไปเกาะแขนชายหนุ่มแล้วดึงแขนเข้าไปทันทีทำให้กุลนุชต้องเปลี่ยนมาเดินทางด้านหลังของทั้งสองคนแทนยังไม่ทันที่ตีภพจะแย้งมาลาตีเธอก็ฉุดเขาไปยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้าของงานคุณพ่อของมาลาตีนั่นเอง ชายวัยหกสิบเศษๆยืนอยู่อย่างน่าเกรงขามห้อมล้อมไปด้วยชายหญิงที่มีอายุวัยใกล้เคียงกัน คุณพ่อคะคุณภพมาแล้วค่ะมาลาตีพูดพร้อมกับไปยืนเคียงข้างผู้เป็นบิดาสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีบัญชาสุขสันต์วันเกิดนะครับตีภพยกมือไหว้เขาหยิบกล่องของขวัญที่ถือมาส่งให้อย่างนอบน้อมสวัสดีครับคุณตีภพดีใจจังที่คุณให้เกียรติมาในงานคนแก่อย่างผมรัฐมนตรีบัญชารับของขวัญพร้อมกับส่งให้ลูกน้องแล้วนั่นพาใครมาด้วยล่ะครับท่านรัฐมนตรีถามเมื่อหันไปเห็นกุลนุช เลขาของคุณตีภพค่ะคุณพ่อมาลาตีแย่งตอบนี่คุณกุลนุชครับเธอเป็นเลขาของผมตีภพบอกทำให้มาลาตีหันมายิ้มอย่างสะใจที่ตีภพแนะนำกุลนุชว่าเป็นแค่เลขาและเธอก็เป็นคู่หมั้นของผมด้วยครับชายหนุ่มพูดต่ออีกพร้อมกับโอบไหล่ของกุลนุชหญิงสาวยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและยิ้มให้อย่างอ่อนหวานสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีบัญชาดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานฉลองวันเกิดของท่านค่ะกุลนุชพูดอย่างนอบน้อมถ่อมตนจนรัฐมนท่านรัฐมนตรีรู้สึกเอ็นดู ยินดีต้อนรับนะหนู ทำตัวตามสบายนะ คุณตรีภพนี่ตาแหลมนะ ท่านรัฐมนตรีชมตรีภพจนมาลาตีรู้สึกหน้างอ เดี๋ยวมาลาตีขอตัวคุณภพไปหาอะไรทานก่อนนะคะคุณพ่อ ตามสบายนะครับ คุณตรีภพคุณกุลนุชดูแลแขกให้ดีนะลูกมาลาตี ท่านรัฐมนตรีบอกลูกสาวให้ดูแลแขก ซึ่งมาลาตีก็พาตรีภพและกุลนุชมานั่งที่โต๊ะที่จัดไว้ รอสำหรับแขก เมื่อทั้งสองนั่งเรียบร้อยแล้วพนักงานนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟมาลาตีเลือกบรั่นดีให้ตรีภพและตัวเอง คุณเลขาอยากดื่มอะไรก็เชิญเลยนะคะ มาลาตีหันมาบอก คุณนุชดื่มน้ำส้มก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ตรีภพหยิบแก้วน้ำส้มส่งให้หญิงสาว เธอรับแก้วน้ำส้มมาบอกขอบแล้วก็บอกขอบคุณพร้อมกับยิ้มหวานให้ชายหนุ่ม จนมาลาตีถลึงตาใส่กุลนุชอย่าง เก็บอารมณ์ไม่อยู่ คุณภพคะ เดี๋ยวมาลาตีจะพาเพื่อนชาวต่างชาติมาพบคุณนะคะ เขาสนใจสินค้าส่งออกของบริษัทของคุณนะคะ รอเดี๋ยวนะคะ มาลาตีพูดจบก็หันไปมองกุลนุชยิ้มที่มุมปากก่อนที่จะเดินไปที่โต๊ะที่มีชายหนุ่มชาวต่างชาตินั่งอยู่ สักครู่ชายหนุ่มชาวต่างชาติทั้งสองคนก็เดินตามมาลาตีมาที่โต๊ะของตรีภพและกุลนุช เมื่อมาถึงตรีภพลุกขึ้นยืนต้อนรับแขกผู้มาใหม่ มาลาตีแนะนำให้ตรีภพรู้จักกับทั้งสองหนุ่มเป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งกุลนุชก็พอจะฟังออก เพราะนอกจากภาษาอังกฤษแล้วเธอก็ยังเคยเรียนภาษาฝรั่งเศสอีกด้วยแต่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ชายหนุ่มชาวต่างชาติ ที่มาใหม่ชื่อโรเจอร์และแพทริก เมื่อตรีภพแนะนำตัวเองเสร็จเขาก็หันมาหากุลนุชและแนะนำให้หญิงสาวได้รู้จัก กุลนุชแอบสังเกตเห็นมาลาตียิ้มเยาะเธอ หล่อนคงคิดว่ากุลนุชไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน เมื่อตรีภพแนะนำกุลนุชว่าเธอเป็นเลขาและเป็นคู่หมั้นของเขา โรเจอร์ยื่นมือออกมาเพื่อทักทาย หญิงสาวก็ยื่นมือออกไปสัมผัสแบบที่เขาเรียกกันว่า shake hand เธอทักทายด้วยภาษาฝรั่งเศสอย่างคล่องแคล่ว พูดภาษาชัดเจนจนชายหนุ่มทั้งสองอดทึ่งในตัวกุลนุชไม่ได้ โดยเฉพาะแพทริกชมกุลนุชต่อหน้าตรีภพว่าช่างเลือกผู้หญิงได้เก่งจนเขาอดอิจฉาตรีภพไม่ได้ ทำให้กุลนุชรู้สึกเขินอายจนหน้าแดง ซึ่งต่างจากมาลาตีเพราะเธอโกรธจนหน้าเขียว ที่ฉีกหน้ากุลนุชไม่ได้ คุยกันได้สักพักกุลนุชก็ขอตัวออกไปหาขนมทานเพื่อเปิดโอกาสให้ชายหนุ่มได้คุยกันเกี่ยวกับธุรกิจกันอย่างสะดวก ทำให้มาลาตีต้องขอตัวออกมาด้วย คุณเลขานี่เก่งนะคะ ทำได้ทุกอย่าง มาลาตีพูดกับกุลนุชเมื่อเดินออกมาที่มุมอาหารซึ่งมีอาหารและขนมมากมายจัดเรียงไว้อย่างสวยงาม ค่ะ แต่ดิฉันคงสู้คุณมาลาตีไม่ได้หรอกค่ะ กุลนุชบอกพร้อมกับหยิบจานเล็กๆขึ้นมาแล้วเดินไปเลือกขนมใส่จาน ก็ดีที่เธอยังรู้ว่าฉันเก่งกว่า เพราะถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมปล่อยคุณภพไปง่ายๆแน่ จำไว้ว่าฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เขากลับคืนมา มาลาตีพูดจบแล้วก็เดินเชิดหน้าออกไปเพื่อไปรวมกลุ่มกับเพื่อนสาวของเธอกุลนุชฟังแล้วรู้สึกอ่อนใจ แต่ตอนนี้เธอสนใจขนมที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า เธอเลือกใส่จานมาสี่ห้าชิ้นแล้วเดินกลับมาที่โต๊ะที่มีชายหนุ่มทั้งสามยังคงยังคงคุยสนทนากันอย่างออกรสชาติ เธอชวนหนุ่มๆทานขนมแต่ทุกคนปฏิเสธ ครู่ต่อมาชายหนุ่มชาวต่างชาติทั้งสองก็ขอตัวไปที่โต๊ะของตัวเอง เมื่ออยู่กันตามลำพัง ตีภพเล่าให้กุลนุชฟังว่าชายหนุ่มต่างชาติสองคนสนใจสินค้าของบริษัท และจะติดต่อมาอีกครั้งเร็วๆนี้ กุลนุชไม่ได้พูดอะไรนอกจากฟังแล้วก็ยิ้มจนเขาสงสัย คุณนุชไม่เห็นถามอะไรผมเลย คุณเป็นเลขาผมนะครับ อ้าว ก็คุณเล่าให้นุชฟัง นุชรู้แล้วนี่คะ ว่าเจ้านายนุชเก่ง ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้ว กุลนุชบอกพร้อมกับตักขนมใส่ปากเคี้ยวอย่างอร่อย ทานด้วยคนทีครับ ตีภพบอกหญิงสาว อ้าว ไหนเมื่อกี้ว่าไม่ทานไงคะ หญิงสาวแย้ง ก็เมื่อกี้ยังไม่รู้สึกหิวนี่ครับ แต่พอเห็นคุณทานแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาเลย ตีภพพูดพร้อมกับทำหน้า ออดอ้อน ทานสิคะ นี่ค่ะช้อน นุชเอามาเผื่อด้วย ครูนุชยื่นช้อนให้ ไม่เอา คุณนุชป้อนผมดีกว่านะครับ จะดีเหรอคะ อายเขานะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ใครๆก็รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ครูนุชจำต้องตักขนมป้อนใส่ปากตีภพอย่างอายๆ พร้อมกับบ่นอุบในลำคอ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆกับอาการของหญิงสาว เมื่อทานขนมเสร็จแล้วตีภพก็ชวนครูนุชออกไปเต้นรำ ซึ่งมีคนเต้นรำอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหลายคู่ที่ฟลอร์เต้นรำทำให้รู้สึกครูนุช ดูเขินๆ เพราะมีสายตาหลายคู่จับจ้องมองมาที่คู่ของเธอ โดยเฉพาะมารตี เธอมองทั้งคู่อย่างเจ็บปวดและอิจฉากุลนุชเป็นที่สุด